สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสกุชชี่สกุชชี่ขนมปังอังปังแมนนะคะ หน้าเป็นขนมปังอังปังแมนเห็นกันไหมเอ่ย ถ้าเห็นแล้วนะคะ หน้าตา ไม่รู้สินะ กลิ่นหอมๆชูชินะ ตำหนิก็มีตรงจมูกนะคะ นอกเหนือไม่มีเลยนี่เห็นไหม หน้าแตกไหมหน้าแตกไหมเออหน้าก็ไม่แตกด้วย สโลนะคะ หอมคราวที่แล้วรีวิวอันนี้ไปนะ แต่วันนี้รีวิวขนมปังอังปังเมมา ไปซื้อประมาณเท่าไหร่ดีเออไม่ใช่เท่าไหร่นะสามสิบห้านะคะ ถูกนะเพราะว่ามันไม่ใช่ของแท้นะคะแล้วก็สโลมาก ไม่มีตำหนินะคะ มันมีตำหนิแต่ตรงจมูกนะคะ เท่าที่เราไปซื้อมา ตรงแก้มตรงอะไรด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอลากันก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อนะคะสำหรับวันนี้ลาของลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย